วิธีสังเกตนกป่วยนะครับ นกป่วยนะครับ นกป่วยนะ อย่างแรกเลยนะครับ เวลานกป่วยเนี่ยบางทีอาการมันไม่ออก แต่สังเกตได้อย่างนึงคือการที่นกมันถ่ายออกมา ถ้ามันถ่ายเหลวนะถ่ายเขียวถ่ายขาวนี่แสดงบ่งบอกถึงอาการของนกป่วยละ แล้วตรงเนี้ยบางทีมันไม่ได้ป่วยแค่ว่าลำไส้มันอักเสบหรือมันติดเชื้อในลำไส้นะบางทีมันไม่สบายมันเป็นไข้หวัดมันก็ถ่ายเหลวได้นะครับ นี่คืออย่างแรกเนาะ ต่อมานะครับ อาการพองขนพอง ขนพองซึ่งไม่ได้เกิดจากการถ่ายขนหรือถ่ายขนใหม่ๆไอ้ตรงนี้เรื่องของถ่ายขนนี่มันไม่ได้เกี่ยวกับอาการป่วย แต่ถ้านกขนพองอยู่เฉยๆขนพองขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะเป็นหวัดไม่สบายได้นะไม่สบายตัวได้ ก็ต้องหายาไบโอบี2ให้กินนะหรือถ่ายเหลวนะครับ ถ้าถ่ายเหลวก็เบื้องต้นเนี่ยเอายาไบโอบี2ให้กินก่อน แล้วถ้าไม่หายเอายาแก้หวัดให้กิน ถ้าไม่หายต้องหายาถ่ายเหลวให้มันกินนะครับ ก็ นอกนั้นก็จะพวกจาม นกจาม นกสะบัดหน้า นกเอาจมูกเช็ดกับคอน นี่คืออาการที่บ่งบอกว่ามันอาจจะเป็นหวัดได้ แล้วก็เราต้องมาดูสังเกตที่จมูกนก ว่ามันมีน้ำมูกบ้างไหมมีคราบ ขี้มูกติดที่จมูกบ้างไหมตรงนั้นครับตรงนั้นล่ะ ส่วนเราก็ต้องแก้ไปตามอาการครับ ถ้านกมันจามนกมันไม่สบายนกเป็นหวัดเนี่ยก็ต้องให้ยาให้มันกิน เอายาแก้หวัดให้มันกิน นะ